มาถึงเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับส่วนต่อขยายของโครงการรถไฟฟ้าโดยเฉพาะสายสีแดงซึ่งขณะนี้เริ่มมีความชัดเจนและพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นก็ได้เป็นประธานในพิธีที่นำเอาเครื่องขุดเจาะของส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงินซึ่งก็ถือว่าโครงการนั้นมีความคืบหน้าประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสายสีน้ำเงินส่วนของเชื่อมต่อแต่วันนี้เราจะไปดูความคืบหน้าและพัฒนาการของสายสีแดงกันครับ
โครงสร้างพื้นฐานรถไฟสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์และอยู่ระหว่างการนำขบวนรถดีเซลรางมาทดสอบการวิ่งให้บริการก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้งานฟรีในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้หลังจากนั้นนะคะเมื่อเส้นทางรถไฟสายสีแดงบางซื่อรังสิตดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมกับขบวนรถไฟฟ้าที่สั่งซื้อเดินทางมาถึงไทยก็คาดว่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าพวกเราก็จะมีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าสายนี้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันค่ะซึ่งก็เป็นสถานีสุดท้ายในเส้นทางรถไฟสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันนั่นเองนะคะและในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นทดลองใช้บริการเส้นทางสายนี้นะคะและหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการพิจารณาส่วนต่อขยายรถไฟสายนี้จากสถานีตลิ่งชันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะไปยังสถานีศาลายาและสถานีโรงพยาบาลศิริราชค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนค่ะ
นี่เป็นภาพกราฟิกจำลองเส้นทางรถไฟสายสีแดงส่วนต่อขยายตลิ่งชันศาลายาซึ่งเป็นการปรับปรุงแนวเส้นทางรถไฟเดิมให้สามารถรองรับระบบรถไฟชานเมืองที่เป็นรถไฟฟ้าได้โดยการรถไฟเตรียมแผนที่จะปรับปรุงสถานีช่วงระหว่างตลิ่งชันถึงศาลายา สี่ สถานีระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรโดยคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการทั้ง สี่ สถานีราวๆ สี่หมื่นสองพัน เที่ยวคนต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้การรถไฟยังเตรียมดำเนินการในส่วนต่อขยายตลิ่งชันศิริราชตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีการปรับปรุงสถานีช่วงระหว่างตลิ่งชันถึงศิริราช สาม สถานีระยะทาง แปด กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการทั้ง สาม สถานีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เที่ยวคนต่อวันในอีก เจ็ด ปีข้างหน้า
อันนี้ ไอโครงการที่จะต่อเข้าไปที่ศิริราชเนี่ยมันก็เป็นโครงการที่สนอง พระราชดำริของในหลวงนะครับที่ท่าน ทรงเป็นห่วงราษฎรนะครับ อยากจะให้มีเส้นทางเนี่ย ให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปรับการรักษา นะครับที่โรงพยาบาลศิริราชได้อย่างสะดวกมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็มองในเรื่องของ การแก้ปัญหา จราจรบริเวณพื้นที่ศิริราชนะครับซึ่ง เส้นทางรถไฟสายสีแดงเนี่ยที่ไปตลิ่งชันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปรองรับนะครับในแง่ของการให้บริการประชาชนนะฮะให้เดินทางเข้าไปที่สถานีศิริราชเนี่ยได้อย่างสะดวก นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็น เส้นทางที่เชื่อมต่อศูนย์การแพทย์ นะครับในอนาคตที่สำคัญก็คือจากศิริราชมหิดล และก็รามาธิบดี นะครับ
ทั้งนี้การพัฒนาเส้นทางรถไฟสายสีแดงส่วนต่อขยายดังกล่าวต้องใช้งบประมาณรวมแล้วราว หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งขณะนี้การเตรียมการมีความคืบหน้าโดยอยู่ในขั้นการออกแบบรายละเอียดและจัดทำเอกสารประกวดราคาโดยจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมนี้จากนั้นจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างราวสองปีจึงจะสามารถเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ค่ะชัชวัฒน์เพชรมุกถ่ายภาพชมพูนุชภัทรคจีจอโรคเศรษฐกิจรายงาน
นั่นก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของสายสีแดงนะครับซึ่งเราเชื่อว่าในอนาคตนั้นระบบการขนส่งมวลชนซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของกรุงเทพจะถูกพัฒนาเชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบแม้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับ